สอนเลข .com เย่ ตุ้งยังยังยัง ปิ๊ง โจทย์ เตรียมอุดมปี 40 ครับ เรื่องเลขยกกำลังนะครับ โจทย์นะครับง่ายๆเลยนะครับก็คือ รูทนะครับของ1 6ตุ้งตุ้งตุ้งรากที่4นะครับแล้วก็ลบรูท นะครับตุ้งตุ้ง รากที่6นะครับลบกันได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับโจทย์ตั้งขึ้นมาแบบ ง่ายๆนะครับแต่ว่ามองไปแล้วเนี่ยโอ้โหถอนรากที่4ทำยังไงดีวะทีนี้ รากที่6ก็ยิ่งหนักเลยนะเพราะดูรากที่4นี้ยิ่งงงเลยนะบางทีเนี่ยนั่งดูเนี่ยคิดไม่ออกเอ๊ะจะไปยังไง หรือว่าเราจะแยกตัวประกอบดีนะครับแยกตัวประกอบทีละตัวทีละตัวทีละตัวออกมาสงสัยแบบนี้งานหนักแน่ๆนะครับ พิจารณานะครับรูท เท่าไหร่เนี่ย16 ล้านนะครับ777,216นี้นะครับ มันจะถอดรูทยังไงนะปกติเนี่ยถ้ารากที่2เนี่ยเราจะพอถอดรูทได้นะครับ จะมีวิธีการทำนะครับในการถอดรูท นะครับ เดี๋ยวจะสอน นะครับทีนี้แต่จะดูก่อนนะครับดู ถ้าเกิดว่าข้างในนี้นะครับมันก็คือสมมติว่ามันเป็นสามเหลี่ยมแล้วกันนะครับ ถอดรูทรากที่4ของสามเหลี่ยม ปกติรากที่นะครับรากที่อย่างนี้นะครับมันก็จะเป็น สามเหลี่ยมยกกำลัง1ส่วน1ส่วนราก นะครับ มองไปอีก มันก็คือ สามเหลี่ยมยกกำลัง1ส่วน2มองเป็น1ส่วน2นะครับคูณอยู่กับ1ส่วน2ให้คูณกันแบบนี้นะครับมันก็คือ ลักษณะของ a ยกกำลัง n ครับแล้วก็ทั้งหมดกำลัง n กำลังซ้อนกันนะครับเอาคูณกันเข้าไปนั้นก็มองเป็น สามเหลี่ยม ครับยกกำลัง1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับถ้าเกิดว่า มันยกกำลังซ้อนๆกันแบบนี้นะครับมันจะเอาตัวข้างนอกนะครับคูณเข้าไป นะครับเห็นไหมครับกลับเป็นตัวเดิมนะครับทีนี้ ไอ้ยกกำลังนะครับเศษส่วนแบบนี้1ส่วน2นะครับมันก็คือ รากที่2นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็เลยค่อยๆใส่นะครับทีละตัวสามเหลี่ยม รากที่2ครับทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2แล้วก็เท่ากับสามเหลี่ยม รากที่2นะครับแล้วก็รากที่2อีกครั้งหนึ่ง จากนี้นะครับ จะเห็นว่า มันอันเดียวกันเลยนะครับดังนั้นเนี่ย สามเหลี่ยมนะครับมันก็คือตัวเลขชุดนี้นะครับเราจะทำการถอด รากที่2ของตัวเลขชุดนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ถอดรากที่2อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นไปได้นะครับ โอเคนะครับทีนี้เราจะเขียนสัญลักษณ์ไว้นะครับว่ารูท ของสามเหลี่ยมนะครับก็คือรูทของตัวเลขข้างในนี้นะครับตัวเลขข้างในนี้นะครับเราจะ ลองถอดรูทรากที่2ดูนะครับเวลาเราถอดรูทรากที่2นะครับว่าเลขจะมายังไงมันก็จะทำเหมือนกันก็คือนะครับตรง ก่อนจุดนะครับ ก่อนจุดทศนิยมเนี่ย เราทำการแบ่งตัวเลขนะครับออกทีละ2นะครับทำการแบ่งนะครับ แบ่งออกทีละ2หลังจุดนะครับ หลังจุดจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าได้ใช้ต่อนะครับ เราก็เติม2 0นะครับแล้วก็แบ่งออกทีละ2ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ไปเรื่อยๆเวลาทำก็มีลักษณะบางอย่างที่คล้ายๆกับการหารครับทีนี้ เรามาดูนะครับถอดรากที่2นะครับ วิธีการทำให้เราคิดว่านะครับ เลขอะไรนะครับชุดแรก เลขอะไรคูณกัน2ครั้งตัวมันเองนะครับเลขอะไรคูณกัน2ครั้งแล้วใกล้เคียงกับเลขชุดแรก มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับนึกปึ๊บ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 นะครับได้4 4 16นะครับ4 4 16พอดีเลยนะครับดังนั้นใส่เลข4ไว้นะครับ4 4 16เขียนผลมานะครับเขียนผล16ปุ๊บ ทำการลบ ลงมาได้0นะครับ หลักต่อมานะครับทำการชัก กลุ่มที่2นะครับลงมาชักลงมา7 7โอเคนะครับทีนี้ ต่อมานะครับเอา2นะครับ2คูณผล ทั้งหมดนะครับผลมีอยู่เท่าไหร่นะครับก็เป็น2คูณ4ออกมาได้8นะครับเขียนทดข้างๆนี้นะครับเขียน8ทีนี้ หาเลขมาเติมแล้วคูณด้วยเลขนั้นนะครับหาเลขมาเติม ครับ หาเลขมาเติม ให้ใกล้เคียงกับเลข77มากที่สุด ครับถ้าเราเอาเติม1นะครับเติม1แล้วก็คูณด้วยเลขตัวเดิมนั่นแหละนะครับ1ออกมาเป็น81ใกล้เคียงไหมครับเกินไม่เอานะครับดังนั้น เอา0นะครับเติม0เติม0ก็คูณด้วย0นะครับก็ออกมาเป็น0โอเคนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในหลักถัดมานะครับไอ้ตัวที่เติมเนี่ยนะครับจะเป็นผลต่อมาก็คือ0ได้0ลบออกมาได้7 7นะครับ แล้วก็ชัก ตัวถัดมาลงมา ครับ7 2 ต่อมานะครับเอา2นะครับเหมือนเดิมนะครับเอา2คูณผลทั้งหมด นะครับ2คูณ40ได้80หาเลขมาเติมนะครับหาเลขมาเติม เลขที่จะเติมนะครับก็ต้องคูณด้วยเลขตัวนั้นแหละนะครับให้ใกล้เคียงเลข7,772นะครับเอาให้ใกล้นะครับ สมมุติว่านะครับครูพี่แอปเติม9นะครับอาจจะใกล้เคียงนะครับต้องลองคูณก่อนก็9 8 11 9 8 72เราจะเห็นว่าใกล้นะครับใกล้ดังนั้นก็เลือกเติมเลข9นะครับ ได้ผลคูณทั้งหมดก็คือ7 2 8 1ลบกันออกมานะครับ ชักตัวถัดมานะครับชักตัวถัดมาลงมา1 6เอา2เข้าไปคูณเหมือนเดิมนะครับวนลูป เอา2เข้าไปคูณ เป็น8 1 8หาเลขมาเติม ต่อนะครับสังเกตนะครับว่า เลขนะครับมันอาจจะถอดรูทได้ลงตัวนะครับถ้าเราตั้งสมมติฐานว่าเลขมันถอดรูทได้ลงตัวถ้าเกิดว่ามันลงด้วยเลข6นะครับ มันก็ควรจะเป็น คูณด้วย4ควรจะเต็มเลข4ไม่งั้นก็เลข6นะครับเพราะ4ปุ๊บเอา4เข้าไปคูณนะครับ4 4 16มันก็จะลงเลข6นะครับถ้า เติม6นะครับ6 3 6ก็จะลงเลข6เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะอันไหนมันจะใกล้ไม่ใกล้ก็ต้องลองนึกดูนะครับถ้าเกิดว่าเราเติม6นะครับเติม6 6 8 48จะเห็นว่าใกล้นะครับไม่เกินแต่ถ้า เติม5นะครับเติม5เนี่ยจะเห็นว่าไม่พอนั้นเติม4เนี่ยก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้มันต้องเลือกเติม6นะครับแต่ว่าจะได้ออกมาพอดีหรือเปล่า ต้องลองคูณดูนะครับ6 3 6ทด3นะครับ6 8 18 4 8 3 51 1ทด5นะครับ 1เป็น6เป็น11ให้1ทด1 6 8 4 8 4 9นะครับ ออกมาได้พอดีนะครับนั้นจึงเลือกเลข6ครับใส่เลข6 4 9 1 1 6ลบกันออกมานะครับเป็น0 0ทีนี้ ถ้าเกิดว่า ครับมันไม่เหลือ นะครับมันไม่เหลือก็คือเป็น0นะครับไม่ต้องชักลงมานะครับพอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเหลือนะครับเราจะต้องใส่จุดนะครับแล้วก็ชัก2 0ลงมาทำแบบเดินวนลูปนะครับไปเรื่อยๆแบบนี้เราจะเห็นว่าเราสามารถถอดพวกรูท2นะครับรูท3รูท7พวกนี้นะครับถอดได้หมดนะครับ โอเค ครับ ถอดรากที่2นะครับได้4,096โอเคนะครับทีนี้ถอดรูทนะครับครั้งแรกนะครับของ เลขข้างในนี้นะครับได้4,096ต่อมาเราจะถอดครั้งที่2นะครับ เท่ากับรูท4096นะครับ เราจะทำแบบเดิมได้ไหม ทำได้ครับแต่ว่าครูพี่แอปนะครับจะลองทำแบบเมนวลดูนะครับก็คือ แยกตัวประกอบตามธรรมดานะครับในเมื่อเลขมันน้อยแล้วนะครับแยกตัวประกอบตามธรรมดาก็ได้นะครับ แยกมาแยก4 4 4 1 4 0 4 2 4 4นะครับ1024ก็เอา4ก็ได้นะ4 4 2 4 2 4 5 4 6ครับ256ปุ๊บตัวนี้ก็ออกไปเป็น อะไร256 26นี่มันเท่าไหร่2 4 8 16 3 2 6 4 108 256นะครับ ก็สัก2กำลัง8โอเคนะครับดังนั้นเนี่ย เขียนมาฟากนี้นะครับ4096เนี่ย มัน ก็จะเท่ากับ4กำลัง2คูณ2กำลัง8โอเคนะครับเราได้แบบนี้แล้วเราจะเห็นว่ามันเริ่ม ง่ายขึ้นมากแล้วนะครับสามารถที่จะถอดรูทรากที่2ตามสมบัติเลขยกกำลังได้เลยนะครับแต่ว่า ถ้าเราจะ ดูตัวนี้นะครับดูถอดรากที่2นะครับเราจะ ลองคิดว่ามันน่าจะเป็นฐาน2นะครับเราใช้วิธีการ ไล่นะครับไล่เลขยกกำลังไปทีละยกกำลัง1กำลัง2ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับไล่ง่ายๆนะครับไล่ง่ายๆก็2กำลัง1นะครับเป็น2 2กำลัง2 4นะครับ2กำลัง3 8 16 3 2 64 128 256 512 1024 2048 4096นะครับไล่ไปโดยใช้หลักที่ว่านะครับบวกเข้าไปนะครับทีละ1เท่า1เท่า1เท่านะครับเพราะว่าแต่ เลขยกกำลังนะครับแต่ละหลักเนี่ยมันจะคูณเข้าไปทีละ2ทีละ2ทีละ2นะครับมันก็จะเพิ่มเข้าไปทีละ1เท่า1เท่านะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ้ตัว 4096 นะครับเรามองอีกอย่างหนึ่งมันก็คือ2ยกกำลัง12นั่นเองนะครับจากสมบัติเลขยกกำลังนะครับ เราก็มองว่านะครับ ถ้ายกกำลังนะครับ a กำลัง n ทั้งหมดรากที่ m นะครับมันก็จะเป็น a ยกกำลัง n ส่วน m นะครับก็คือเอาตัวรากเนี่ยนะครับรากที่2ก็หารได้2นะครับรากที่3ก็หารได้3นี่รากที่2นะครับก็เอามาหาร เป็น2เอามาหารกันง่ายๆนะครับเป็น2แบบนี้นะครับ ก็เท่ากับ2กำลัง6หรือนะครับจากอีกทางหนึ่งนะครับเราจะมองทางนี้ก็ได้นะครับทางนี้ก็มองจากให้ตัวนี้เป็น ลักษณะฐาน2นะครับ2กำลัง2แล้วก็ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็2กำลัง8ถอดรูทนะครับแล้วก็มองออกไปอีกว่ามันก็กระจายเข้าไปนะครับเป็น2กำลัง4คูณ2กำลัง8นะครับแล้วก็เอาไปบวกกันก็เป็น2กำลัง12ถอดรูทนะครับมันก็ได้เป็น2กำลัง12ส่วน6มันเหมือนกันไปทางนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปก็มาพิจารณา รากที่6บ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ ตอนนี้เป็น รากที่6แล้วนะครับ นี้รากที่6แล้วก็มาพิจารณานะครับ ว่าข้างในเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ลองมองดูรูทรากที่6นะครับ ก็มองเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น สามเหลี่ยมยกกำลัง1ส่วน6นะครับ ก็ ลองแยกตัวประกอบ6ออกมานะครับ เพื่อที่จะตีเป็นรากใหม่นะครับ ก็เป็น2คูณ3ครับ2คูณ3ก็เป็น สามเหลี่ยมยกกำลัง1ส่วน2คูณ1ส่วน3นะครับ ก็มองเป็นเท่ากับ รูทนะครับรากที่2ของสามเหลี่ยม แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3แล้วก็มองอีกนะครับ รากที่2ของสามเหลี่ยม แล้วก็ รูทรากที่3ต่อนะครับ แบบนี้เราก็จะเห็นชัดแล้วนะครับว่า อะไรมันคืออะไรนะครับ ก็คือต้อง ถอดรูทข้างในก่อนนะครับ รากที่2ก่อน แล้วค่อยถอดรูทรากที่3นะครับ ทีนี้ คำตอบนะครับรูทรากที่2ครั้งก่อนเนี่ย เราได้ค่าคำตอบแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาดูกันนะครับ จากรูทรากที่2นะครับ ของเลขข้างในเนี่ยมันก็เป็น 4,096 ครับ ทีนี้เราจะ ต้องถอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงจะครบรากที่6นะครับ ก็คือต้องถอดรูท3นะครับ จากรูท2ก่อนนะครับ แล้วก็ถอด รูทรากที่3มันก็คือตัวนี้นะครับ ถอดรูทรากที่3เข้าไป 4096 ครับ นี้จากครั้งก่อนนะครับ เราก็คิดง่ายๆแล้วนะครับว่า 4,096 เนี่ย มันก็คือ2ยกกำลัง12นะครับรากที่3ปุ๊บ ก็ใส่ส่วนได้เลยนะครับ3 3 4 12นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราได้นะครับรากที่4แล้วนะครับ แล้วก็รากที่6เราก็ได้แล้ว ครับ ทีนี้เราจะเขียน หาผลต่างนะครับ ตามที่ โจทย์ถามนะครับ โอเคนะครับ จาก โจทย์นะครับ ที่เขาต้องการหานะครับ ตอนนี้เราได้ค่าของแต่ละตัวออกมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยก็เป็น2กำลัง6นะครับ ลบด้วย2กำลัง4นะครับ2กำลัง6นะครับ2กำลัง6มันก็คือ8864นะครับ ลองไปคูณดูนะครับ ส่วน2กำลัง4นะครับ4 4 16ลบ16นะครับ ซึ่งคำตอบก็คือ48